ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม รายการเมืองไทย .com ครับ
ครับ
เมืองไทย .com วาไรตี้ท่องเที่ยวอาหารบันเทิงตอนนี้เราอยู่ที่แก่งหินเพิงนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ใช่ครับหรือว่าติ่งเขาใหญ่นั่นเอง
ใช่เมื่อคืนนอนที่ไหนนะ
คันทรี
Country Group
กบิน
กบินบุรีนะครับแล้วขับรถมาแป๊บเดียวเองมาถึงที่นี่เลยดังนั้นวันนี้มันแน่นอน
อืมใช่ ใช่
วันนี้เราใช้บริการของวังตะภาพนะครับที่จะพาเพื่อนๆไปดูว่าการล่องแก่งใกล้กรุงเนี่ยมันแค่ไหนเมื่อคืนนี้ฝนเติมเต็มลงมาจากเขาเลยนะ
ใช่ครับพี่เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ระดับน้ำแรงขนาด3บวกบวก
ครับ
ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของนะครับพี่ตุ๋ย ไป ครับพี่ตุ๋ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บ ท่านผู้ชมครับนี่คือพี่ตุ๋ยนะครับเป็นเจ้าของวังตะภาพรีสอร์ทนะครับซึ่งวันนี้จะพาพวกเราครับเมืองไทย .com แล้วก็พาเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับไปล่องแก่งที่แก่งหินเพิง
ครับ
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะวันนี้นะครับพี่ตุ๋ยครับปกตินักท่องเที่ยวที่มาล่องแก่งกับพี่เนี่ย เริ่มต้นเลยสิ่งแรกนี่เขาต้องทำอะไรครับ
ก็จะฟังบรรยายว่าเมื่อเราลงเรือแล้วเราจะทำยังไงเมื่อเรือคว่ำหรือเราตกเรือเราจะทำยังไง แต่ว่าแก่งหินเพิงเนี่ยเป็นแก่งเดียวในประเทศไทยที่มีกาดอยู่สองฟากทางค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย
ครับ
อ๋อเราก็จะรับอุปกรณ์ค่ะรับหมวกกับชูชีพแล้วเราก็จะเดินทางด้วยเท้าไป 2.5 กิโลจะไหวหรือเปล่าค
คงไม่ไหวครับพี่
ไอ้งั้นก็เท่ากับว่ามาเที่ยวที่นี่นะครับได้เที่ยว2แบบ
ะ
เที่ยวทางบกก็คือได้เดินชมป่า
<laughs> ใช่ชมธรรมชาติ
ใช่ค่ะเป็นการชมธรรมชาติค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรา แต่งตัวพร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
ปึกไหม งั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวเตรียมพร้อมลงเรือไป งั้นท่านผู้ชมครับสำคัญนะครับ การเล่นกิจกรรมสนุกๆเนี่ย สมาธิครับ อย่าตกใจหงายท้องครับมองฟ้า มองฟ้าให้ได้ อย่าคว่ำหน้าไม่ได้นะครับ ที่สำคัญพยายามทำให้หัวเข่าเราให้เราเห็นหัวเข่าเรา งอนิดหนึ่งอย่างเงี้ยปลอดภัยรับรอง 100% เฮ้ยมา
ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่แก่งหินเพิงนะครับ ก็คือแก่งชั้นบนสุดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบอกว่าข้างบนนี้โหดสุดๆครับ ตอนนี้เราก็รอฮะรอเวลาแค่จะนั่งเรือยางแล้วก็ไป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 อย่างเดียวฮะ ระหว่างที่รอครับก็ นั่งแช่น้ำเย็นๆนะสบายมากครับ อากาศร้อนๆนะแต่ว่าได้น้ำเย็นๆนะสุดยอดครับ แล้ว
ถ้าบอกขวาพายซ้ายทวน ทวนก็ทวนอย่างนี้นะครับ เวลาทวนนะครับ ถ้าพายพายไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้เวลาแห่งความตื่นเต้นจะเริ่มอยู่ภายในไม่กี่วินาทีข้างหน้าครับ ตามดูเลยครับ
When I close my eyes tonight to symphonies of blinding light. God bless us, everyone. We're a broken people living under loaded guns. Oh, like memories in cold decay, transmissions echoing away. Far from the world of you and I, where oceans bleed into the sky.
ครับผมตอนนี้ฮะเราก็อยู่ในช่วงของน้ำนิ่งๆครับ ก็เลยสามารถยืนได้อย่างสบายๆฮะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแก่งสไลเดอร์ครับประมาณ100 กว่าเมตร ตอนนี้ก็คิดอยู่ครับว่าเราจะสละเรือแล้วก็สไลด์ลงไปหรือว่าจะนั่งสไลด์ไปกับเรือดีฮะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดนิดหนึ่งฮะ
นี้เราก็กำลังล่องไปเรื่อยๆนะครับ ในลำน้ำของแก่งหินเพิงนะครับ ก็ นี่ก็เป็นระดับหนึ่งครับธรรมดาธรรมดาเมื่อกี้ผ่านมาระดับถึง2ถึง3ได้นะครับ สร้างความหวาดเสียวและตื่นเต้นพอสมควร วันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ โอ้โห ถือว่าแรงครับ เรามีโกนข้างหน้าครับอยู่นู่น ช่วงนี้เป็นช่วงที่แก่งน้ำนิ่งนิดนึงก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ลอยตัวไปกับกระแสน้ำครับสบายๆ
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราจะใกล้ถึงตรงสไลเดอร์แล้วฮะ
เวลาลอยไปก็ได้นะครับเวลาลอยตัวไปถ้าน้ำมันไม่นิ่ง นิ่งมากแล้วนะครับ เราก็จับข้างล่างลอยไปธรรมดานะครับ
เราต้องส่องกันครับว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง ข้างหน้าเขาเริ่มลงกันแล้วฮะเริ่มลงเพื่อจะลอยคอไปเรื่อยๆฮะ
ตอนเวลาลงอย่าลืมนะครับ
เฮ้ยผมก็ลงแล้ว
บนที่นอนครับเหยียดเท้าตรงยกตูดขึ้นเหมือนเรานอนบนที่นอนครับเอาเท้าชิดกันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว ผมไปข้างหน้าก่อนนะฮะยังไงก็ตามมาให้ทันนะครับ ถ้าอยากมามันนะครับ เหมือนกับเมืองไทย .com สามารถมาได้ที่แก่งหินเพิงจังหวัดปราจีนบุรีครับสำหรับทริปนี้เมืองไทย .com ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ